สวัสดีครับ ผมออซซี่นะครับ ก็อยู่ในช่วง Ozzy's Toys Room นะครับ EP ที่ 62 นะฮะ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำไฟฉายเพิ่งซื้อมาอีกอันหนึ่ง นะครับ เป็นแบรนด์ Nitecore นะครับ รุ่น HA11 นะครับเพิ่งออกเลยนะครับ เป็นไฟฉายคาดหัวแบบเล็กๆนะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ ตัวนี้ผมชอบมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าอะไรที่ทำให้ซื้อตัวนี้มา มันไม่สว่างมากด้วยนะ แต่ชอบเลยนะครับแพ็กเกจมันมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็แกะข้างหลังเอานะ อันนี้ก็ซื้อจากร้าน PPP Shop หรือร้านพี่สมเกียรตินะครับ ก็เป็นสินค้าจากตัวแทนเมืองไทยนะฮะ แบบนี้นะครับ แกะออกมาก็เป็นอย่างนี้ ไฟฉายมันจะเรียงอยู่ข้างในแหละ ก็แกะออกมาแล้วนะครับ ที่เราแกะออกมาได้ก็จะได้อุปกรณ์ตามนี้แหละนะครับ HA11 เนี่ยผมว่ามันเป็นไฟฉายคาดหัวที่เหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปในชีวิตประจำวัน คือพกแล้วมันไม่รำคาญมาก มันเล็กนะฮะ แล้วก็ การที่มันไม่สว่างมากแล้วก็ใช้แบตเตอรี่แบบ AA เนี่ยผมว่ามันก็เข้าท่าดีนะฮะ คือชอบหลายอย่างแหละตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนเนาะ ก็มาดูที่ตัวอุปกรณ์ก่อน ไฟฉายคาดหัวนะ มันก็มาเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวมันเนี่ยใช้หลอดอะไรเอ่ย ในเว็บเขาไม่ได้บอกไว้นะฮะ ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 200 ลูเมน คือมันมีหลอดหลักนะครับ เป็นหลอดแสงขาว แล้วก็หลอดแสงแดงอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวมันก็มี 2 สวิตช์ด้านบนนะครับ ปุ่มหนึ่งเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งเป็นปุ่มปรับโหมดนะครับ ก็จะใช้แสงแดงแสงขาว แต่สามารถใช้กดเปิดได้ทั้งคู่นะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูระบบกันนะครับ ตัวสายเนี่ยมันเป็นสายแบบนี้นะครับ เป็นไนลอนนะครับ ซึ่งสายมันเจ๋งดีนะ ตรงสีขาวๆมันเป็น reflector รวมถึงเวลามันโดนแสงแล้วแบบเวลามันอยู่ที่มืดนะครับ ตัวมันเนี่ยก็จะเรืองแสงด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นกันตอนมันมืดนะ ข้างหลังก็เป็นหูที่เอาไว้ปรับสายนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นสายรูดธรรมดาอย่างนี้แหละนะครับ ผมว่ามันก็ดีนะ มันไม่ค่อยนี่ดีอ่ะ มันไม่ค่อยแบบอมเหงื่อมากนะครับ ไอสายแบบนี้คือใช้สั้นๆอ่ะ รัดนานๆอาจจะไม่สบายเท่าสายแบบที่เป็น headband กว้างๆนะ แต่ว่าใช้แป๊บๆเนี่ยผมชอบอย่างนี้มากเลย มันแขวนนู่นแขวนนี่เลยก็ง่ายนะ แล้วก็มันไม่อมเหงื่อนะฮะ มาพร้อมกับ multifunction clip อีกตัวหนึ่งสำหรับติดเข้าไปตรงนี้ในกรณีที่ เราอาจจะไม่ได้ต้องการเอาไปคาดหัวนะฮะ เราก็สามารถเอาตรงนี้ไปคลิปกับอะไรก็ได้นะครับ อาจจะคลิปกับเอวก็ได้ หรือว่าจะเป็นปีกหมวกอะไรอย่างเงี้ยก็ติดได้นะครับ แล้วก็พับหัวมันลงมาอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย ก็ดูอเนกประสงค์ดีอันนี้นะฮะ ตรงด้านหลังเนี่ยบ่าที่ล็อกสายก็พับไปพับมาแบบนี้ได้นะ แล้วก็ใช้ถ่านแบบ AA ก้อนเดียวตรงนี้นะครับ เนี่ยแค่นี้เองตัวไฟฉายมันเนี่ยพอไม่มีถ่านเนี่ยโคตรเบาเลยนะฮะ อย่างกับแบบเหมือนมันไม่มีอะไรเลยข้างในนะ เบาๆเลยแหละนะครับ สายตัวเนี้ยสามารถปลดออกได้ถ้าเราไม่ใช้นะครับ เราก็ปลดออกมาอย่างนี้ได้ อย่างนี้นะฮะ ก็ปลดออกมาได้นะครับ ใส่กลับก็ตามเดิมนะครับ มันเป็นเหมือนกับคลิปตัว C เฉยๆนะครับ ยัดเข้าไปได้เลย ไม่มีอะไรซับซ้อน อย่างนี้นะ ประมาณนี้นะฮะ โอเค ถ่านที่เขาให้มานี่เขาให้มานะเป็น alkaline นะครับ 1.5 โวลต์ทั่วไปนะ สามารถใช้ถ่าน Eneloop เลยชาร์จก็ได้เวลาใส่ก็ ตัว contact ด้านในก็เป็นแบบ Gold Plate นะฮะ ตรงนี้นะ ก็ใส่เข้าไปได้เลย ปึ๊บรหัสรุ่นอยู่ด้านบนนะครับ HA11 นะครับโหมดตัวนี้ก็จะมีตามนี้นะครับผมลองดูแล้วล่ะก็ เขาจะมีคู่มือบอกมานะครับเป็นแผ่นพับอย่างเงี้ยบอกว่ากดไฟอะไรต่างๆยังไงรวมถึง lockout mode เนื่องจากเป็นไฟฉายใหม่นะเดี๋ยวผมจะอธิบายโหมดไปเลยโดยละเอียดเผื่อซื้อกันมาจะได้ กดตามนี้ได้เลยแล้วกันนะครับเรามาเริ่มที่ปุ่ม power ก่อนคือปุ่มใหญ่นะปุ่ม power นะครับวิธีการเปิดตัวนี้คือกดค้างนะครับอ๋อนี่ผมล็อกอยู่ขอปลดล็อกก่อน อย่างนี้นะครับ ปุ่ม power นะครับถ้าเรากดค้างนะครับมันจะเปิดนะครับมันจะเวลาเราเปิดเนี่ยมันสามารถสวิตช์โหมดที่ปุ่มนี้เลยก็ได้นะครับปุ่ม power เนี่ย กดค้างจะเป็นการเปิดนะครับแล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นการเปลี่ยนระดับความสว่างแต่มันจะไม่สลับมาแสงสีแดงนึกออกไหมฮะ คือจะมีแค่2ความสว่างอยู่ที่โหมดนี้ก็คือ60 ลูเมนส์นะครับกับ240 ลูเมนส์นะครับเนี่ย2ค่าความสว่างนะครับแบบนี้นะกดปุ่ม power อย่างเดียวทีนี้ถ้าเราจะปิดนะครับก็กดค้างมันก็ปิดนะครับแต่ว่ามันมีโหมดอีกอันนึงคือ Ultra Low นะครับรู้สึกว่าจะ5ลูเมนหรือยังไงเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ดูในนี้ก็ได้ ไหนว่า5ลูเมนมั้งฮะประมาณนี้นะเขาจะมีโหมด Ultra Low บอกไว้เนี่ยนะครับ มันว่าประมาณเนี้ย5หรือ6ลูเมนไม่รู้นะฮะ ก็ใช้วิธีการกด ที่ power แรกๆผมก็งมหาอยู่นะถ้าเรากดค้างแล้วเปิดเนี่ยนะครับมันจะมีให้เราเลือกแค่2โหมดนะครับ Ultra Low คือจังหวะที่มันปิดอยู่นะครับ กดปุ่มใหญ่นะครับปุ่ม power 2 ครั้ง มันจะกลายเป็นโหมดเนี่ย Ultra Low เนี่ย นะครับ อันนี้นะคือโหมด Ultra Low นะแล้วก็ในขณะที่มันเปิดอยู่ถ้าเรากดปุ่มโหมดมันจะสลับมาแสงสีแดงนะครับแบบนี้ คือปุ่มโหมดเนี่ยเอาไว้สลับแดงขาวแบบนี้ นะครับก็คือหลายๆท่านอาจจะต้องใช้แสงสีแดงอะไรเงี้ยก็กดตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มีการเรียกใช้นะครับแสงสีแดงเนี่ยเรายังสามารถเลือกโหมดได้อีกนะโดยที่พอมันอยู่ในโหมดแสงสีแดงถ้าเรามากดปุ่มใหญ่นะครับปุ่ม power เนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ beacon นะฮะ กระพริบเป็นจังหวะสั้นๆนะครับแบบนี้นะครับอาจจะเอาไว้ใช้ให้สัญญาณหรือว่าเอาบางทีเราไปแบบผูกข้างหลังไว้หรือคลิปข้างหลังไว้เป็นไฟท้ายจักรยานอะไรเงี้ยก็ได้นะครับหรือว่ารัดไว้กับเอวอะไรเงี้ยใช้คลิปเหน็บเข็มขัดอะไรอย่างนี้นะก็สามารถเป็น beacon ได้ นะครับเพื่อเป็นไฟแดงได้นะครับก็อเนกประสงค์ดีกดปุ่ม power อีกครั้งก็จะกลับมาโหมดติดค้างนะครับในขณะที่แสงขาวนะครับก็มีโหมดเช่นกันนะครับแสงขาวรู้สึกก็จะมี SOS นะครับกับ ตัว beacon เหมือนกันนะครับวิธีก็คือพอมันอยู่ปุ่มโหมดนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะลืม นี่ SOS นะครับ เวลาเราเปิดแสงขาวขึ้นมานะครับให้เราทำการกดปุ่มโหมด2ครั้งแบบนี้นะครับมันจะกลายเป็น SOS แบบนี้นะครับโดยที่ SOS ก็จะใช้ความสว่างที่240 ลูเมนส์นั่นแหละ นะครับแล้วถ้าเรากดอีกครั้งนะครับมันจะกลายเป็น Beacon Mode กดปุ่มโหมดอีกครั้งนะครับ นี่นะ โทษทีนะ เดี๋ยวผมกดใหม่ เอาไม่งงจำได้ละ โอเค เปิดขึ้นมาก่อนนะครับ กดปุ่มโหมด 2 ครั้งจะเข้า SOS แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเรากดปุ่มโหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาปุ่มใหญ่ปุ่ม power นี่นะ มันจะกลายเป็น beacon mode เนี่ยนะฮะมันจะกระพริบเป็นช่วงๆ อันเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นโหมดแบบเวลาเราอยู่ในเต็นท์หรืออะไรเงี้ย แล้วแบบเราเดี๋ยวเราหาไฟเราไม่เจอนะครับ ก็ให้มันกระพริบบอกเราเป็นจังหวะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เราจะได้หามันเจอนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นไฟฉายตัวเล็กที่มีโหมดเยอะพอสมควรนะ เดี๋ยวไล่ให้ดูใหม่แล้วกันนะ อ๋อยังมี lockout mode อีกนะ เดี๋ยวล็อกไว้ตอนท้ายแล้วกันนะครับปิดมันก่อน โอเคนะครับ ก็ไล่อย่างนี้ มี 2 ปุ่มนะ ปุ่มใหญ่ปุ่มเล็กนะ ปุ่มใหญ่นะครับ กดค้างเปิดนะครับ กดอีกครั้งเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับ กดค้างปิดนะครับ ถ้ากด 2 ครั้งเข้า ultra low นะครับ อันนี้คือหน้าที่ของปุ่มใหญ่นะครับ ทีนี้ปุ่มเล็กนะ ถ้าอยู่ที่จังหวะเปิดปิดอยู่นะครับ เราสามารถกดค้างให้มันเปิดก็ได้แบบนี้ มันจะเปิดมาเป็นแสงสีแดงเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเรากดคลิกเดียวที่ปุ่มเล็กเนี่ยนะครับ ปุ่มที่เขียนว่าโหมดเนี่ย ก็จะเป็นการสลับระหว่างแสงขาวกับแสงแดงนะครับ ในขณะที่มันอยู่แสงสีแดงนะครับ ถ้าเรากดปุ่มใหญ่นะครับ หรือปุ่ม power 1 ครั้ง มันจะเป็นการสลับโหมดนะครับ มาสู่ beacon mode แบบนี้นะครับ กดอีกครั้งจะกลับมาที่โหมดติดค้างเหมือนเดิม ในขณะที่โหมดแสงขาวนะครับ ถ้ามันอยู่ที่แสงสีขาวแล้วกดปุ่มโหมด 2 ครั้งนะครับ มันจะเข้าสู่ SOS mode นะครับ แล้วก็ถ้ากดปุ่มใหญ่อีก1ครั้ง มันก็จะเปลี่ยนเป็น beacon mode แบบนี้นะครับ กระพริบหาตำแหน่งนะฮะ แล้วก็เมื่อไหร่ที่เราต้องการกลับสู่โหมดเดิมนะครับ ก็ให้เรากดอย่างเงี้ย1ครั้งนะครับ เอากดปุ่มโหมด 2 ครั้งจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ กดปุ่มเล็ก 2 ครั้งจะกลับมาที่โหมดไฟฉายเหมือนเดิมนะครับ ถ้ากดค้างก็คือการปิดนะครับ ก็ฟังก์ชันเนี่ยยุกยิกเหมือนกันนะครับ ยังไม่ค่อยชินนะเพิ่งซื้อมานะฮะ แล้วก็ตัวนี้มันมีการ lockout ด้วยนะครับ ในกรณีที่เราพกพาไว้ในกระเป๋าเป้หรืออะไรเงี้ย เราก็กลัวแบบเดี๋ยวมันไปทับโดนแล้วมันเปิดขึ้นมาเองแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะกินแบตเตอรี่เรานะ เราก็สามารถทำการ lockout ตัวไฟฉายได้โดยกด 2 ปุ่มพร้อมกันแบบนี้นะครับ จนมันกระพริบ1ครั้งแบบนี้นะครับ กระพริบเงี้ยนะฮะ ทีเนี้ยกดมันจะไม่ติดละเห็นไหมครับ พอทุกครั้งทีเนี้ยถ้าผมไปกดค้างมันจะติดมาแว็บหนึ่งแค่บอกว่ามันอยู่ใน lockout mode เห็นไหมครับ แต่มันจะไม่ติดค้างขึ้นมานะครับ วิธีการปลดก็เช่นทำซ้ำวิธีเดิมนะครับ กด 2 ปุ่มค้างไว้พร้อมกันจนมันกลับมาเปิดนะครับ มันก็จะปลด lockout นั่นเองนะครับ ก็ฟังก์ชันประมาณนี้ทีนี้คลิปเหน็บใส่ยังไง คลิปเหน็บนะครับ มันจะมีบากอยู่นะครับ ในนี้ไม่รู้เห็นไหมนะ คือมันจะเป็นรูกลมๆแหละ แต่ว่ามีบาก4ช่องนะครับ ก็ให้เราเอาตามบากเนี่ยกดเข้าไปได้เลย เวลาใส่เข้าไปมันจะหมุนไม่ได้นะฮะ คือใส่เข้าไปตามบากมัน มันจะติดได้2ท่า ท่านี้ก็ได้อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ แค่นี้เอง มันก็จะอยู่แล้ว อันนี้ก็ไปเหน็บได้ ถ้าเราไม่ต้องการสายก็ปลดมันออกไปนะครับ ก็ไปหนีบกับหมวกแก๊ปอะไรก็ได้นะครับ อาจจะหนีบหมวกแก๊ปอาจจะต้องใส่ด้านนี้มั้ง ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็หนีบเข้าไปส่องได้นะครับ ติดได้4มุมเลยนะคลิปอะ เวลาออกก็บิดออกแบบนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้อะ อย่างนี้นะครับ ติดหมวกอาจจะท่าประมาณนี้ผมว่านะ ใส่หมวกแก๊ปแล้วก็หนีบแล้วก็พับมันขึ้นมานะฮะเวลาดึงออกก็ดึงออกตรงๆได้เลย เนี่ยนะครับ ชุบช่างมันเนี่ยนะครับดึงออกประมาณนี้เลยก็ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับทีนี้มาถึงส่วนที่ผมรู้สึกว่าซื้อมาเนี่ยมันโอเคนะคือผมไม่ค่อยมีไฟฉายคาดหัวนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เที่ยวเดินทางอะไรที่ต้องใช้พวกนี้บ่อยนะครับแต่ปัญหาที่ผมประสบคือเวลาซ่อมรถนะครับหรือเวลาจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมไฟฉายคาดหัวเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่โอเคแหละนะครับผมก็มีอยู่ 2-3 อันนะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่ามีเยอะมากนะครับ ทีนี้ตัวเนี้ยผมชอบอันดับแรกเลยคือผมชอบสายคาดหัวแบบนี้นะครับคือคิดว่ามันน่าจะมีคนทำนะครับแล้วก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะครับคือโจทย์เนี่ยคือต้องการไฟฉายคาดหัวที่มันมีขนาดเล็กๆนะครับแล้วก็แน่นอนแหละราคาไม่ต้องแพงนะครับใช้แบตเตอรี่แบบที่ หาง่ายๆนะครับใช้แล้วทิ้งก็ได้หรืออะไรก็ได้เพราะว่า ตัวไฟฉายคาดหัวเราไม่ได้ใช้บ่อยนะครับขี้เกียจมาดูแลนะก็เลยคิดว่าถ้าเป็นแบบ AA เป็นอะไรได้ก็ดีไม่ต้องสว่างมากนะครับเพราะว่าผมก็คงไม่ได้ไปสำรวจถ้ำหรืออะไรนะส่วนมากจะใช้งานเล็กๆในบ้านแหละหรือว่าซ่อมอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับมุมแสงมันอยู่บนหัวเรามันก็โอเคดีมันทำให้มือเราใช้งานได้2มือนะ แล้วก็ ปัญหาที่ผมเจอบ่อยสุดนะครับแต่ว่าหลายๆท่านอาจจะไม่พบเจอก็คือเวลาเราจะตัดเล็บที่เท้าเนี่ยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าไฟฉายคาดหัวเนี่ยต้องมีใช้งานตลอดนะครับเพราะว่า พอก้มไปนะครับตัวมันจะบังหลอดไฟจากด้านบนนะครับถ้าเราไม่เอาโคมไฟมาตั้งก็คือเราใช้ไฟคาดหัวนี่แหละลองดูนะฮะใช้งานง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับหลายๆท่านอาจจะไม่ต้องนะแต่ผมมันใช้ถนัดนะฮะ ก็จะใช้ไฟคาดหัวเนี่ยร่วมกับกรรไกรตัดเล็บนะครับเวลาตัดเล็บเท้าอะไรเงี้ยมันสะดวกดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ทีนี้ตัวนี้ราคานะครับผมซื้อมาจากร้านพี่สมเกียรตินะครับ PPP Shop นะครับเพิ่งไปซื้อมาตอนเมื่อกี้เลยนะฮะตอนช่วงเย็นๆนะฮะ700 บาทเองนะครับตัวนี้ให้แบตมาก้อนหนึ่งให้ถ่าน 2A มาก้อนหนึ่งด้วยแล้วก็ ถ้ามันหมดเราก็สามารถเอาแบตเตอรี่แบบ 2A ทั่วๆไปหาซื้อได้ง่ายๆนะฮะหรือว่าเอา Eneloop เอาอะไรมาใส่ก็ใช้งานได้นะครับตัวนี้ เป็นไฟฉายใหม่ของทาง Nitecore เขาก็จัดว่าโอเคนะครับราคาไม่แพงแล้วก็ใช้งานได้อเนกประสงค์ดีนะครับอาจจะหากล่องอะไรเล็กๆมาใส่สักอันหนึ่งพวกกล่องใส่หูฟังอะไรผมว่าใส่ได้เนี่ยมันเล็กนิดเดียวเองนะครับเดี๋ยวดูน้ำหนักกัน ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ อันนี้เขาชั่งให้ดูแค่น้ำหนักเนาะ ปุ๊บเนี่ย 47.9 กรัมเองผมยกสายไว้ก็ได้ ไม่เกินนี้นะครับประมาณ50 กรัมไม่ข้ามนี้หรอกนะครับมีแบตเตอรี่แบบ alkaline ข้างในก้อนนึงด้วย40 กว่ากรัมนะครับก็ถือว่าเบามากทีเดียวนะครับใส่แล้วก็ ไม่รำคาญหัวมากนะครับน้ำหนักมันน้อยนะครับแต่ว่าก็แน่นอนแหละมันส่องไม่ได้ไกลมากนะครับทีนี้ก็มาดูสเปคมันกันนะครับก่อนจะปิดคลิปนะตัวนี้มีค่าความสว่างตามนี้นะครับ สูงสุดนะครับคือ240 ลูเมนส์นะครับเท่านี้นะเขาบอกว่า240 ลูเมนส์เนี่ย1แบตเตอรี่ AA เนี่ยเปิดได้4ชั่วโมงนะครับส่องได้ไกล90 เมตรนะครับค่าความเข้มที่จุดศูนย์กลางคือ 1,600 CD นะครับ โหมด low นะครับ เปิดได้ต่อเนื่อง 10 ชั่วโมงนะครับที่ 60 ลูเมนส์นะครับส่องได้ไกล 45 เมตร 460 CD นะฮะ แล้วก็โหมด ultra low นะฮะ ก็ 6 ลูเมนส์นะครับ 40 ชั่วโมงนะครับ ใช้งานได้โคตรนานเลยนะครับ 40 ชั่วโมงนะครับส่องได้ไกล 10 เมตร ค่าความเข้มที่จุดศูนย์กลางคือ 30 CD นะครับ อันนี้เหมาะมากนะครับสำหรับใช้งานในห้องอะไรเล็กๆ น้อยๆนะครับ ไม่ต้องสว่างมากไม่แสบตาด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ SOS กับ Beacon Mode ก็ใช้ที่ 240 ลูเมน แต่เขาไม่ได้แจ้งเวลาไว้นะครับ ในส่วนของไฟสีแดงนะครับ ไฟสีแดงเนี่ยจะมีค่าความสว่างเดียวคือที่ 5 ลูเมนส์นะครับ เปิดต่อเนื่องได้ 10 ชั่วโมงนะครับที่ 5 ลูเมนส์นะครับส่องได้ไกล 10 เมตร ค่าความเข้มที่จุดศูนย์กลางคือ 15 CD นะครับ สีแดงนี่ก็ไว้อ่าน map หรืออะไรอย่างนี้นะครับ มัน ใช้งานในที่มืดๆก็อาจจะไม่แสบตามากนะฮะ รวมถึงแบบศัตรูก็คงมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ถ้าค่าความยาวแสงสีแดงมันจะต่ำกว่าเพื่อนเขานะครับ ประมาณนี้นะ เห็นว่าไฟฉายพวกเนี้ย ก็จะมีโหมดพวกนี้มา แต่ผมว่าหลักๆคงไม่ได้แง่นั้นหรอก น่าจะเอาไว้แบบเวลาเราไปใช้งานแบบวิ่งนะฮะ หรือว่าเอาไปขี่จักรยาน หรือใช้เป็นไฟฉุกเฉินอะไรเอาไปไว้ข้างหลังนะครับ ส่วนมากเราก็จะปรับเป็นสีแดงกันแหละนะครับ ให้มันรู้ว่าไหนหน้าไหนหลังประมาณนี้นะ ตัวนี้นะครับ HA11 ก็เป็นไฟฉายที่เพิ่งออกใหม่มาเมื่อไม่นานมาเนี้ยนะครับเพิ่งออกเลยแหละ นะครับ เพิ่งมีวางขายเอง นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Nitecore ตัว HA11 ตัวนี้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ตกหล่นตรงไหนหรือผิดพลาดตรงไหนนะครับ ก็กราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ สามารถชี้แจงในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะได้นำไปปรับปรุงในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่อุตส่าห์ทนฟังจนจบนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะทดสอบแสงนะครับ ไฟฉายคาดหัวนะครับ Nitecore HA11 นะครับ อันนี้คือผมคาดไว้ที่หัวผมเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับนี่คือการใช้งานทั่วๆไป อันนี้คือเปิดความสว่างที่ 60 ลูเมนส์นะครับ เนี่ยใช้งานดีเลยทีเดียวเห็นไหมครับ นี่นะเอียงหัวไปมาก่อน แล้วก็ความสว่างสูงสุดที่ 240 ลูเมนส์นี่สว่างเลย นะครับ เพียงพอต่อการใช้งานแน่นะครับ เดี๋ยวนี้เจ๋งนะแบต AA ก้อนเดียวสว่างขนาดนี้นะครับ นี้ก็จะมาที่โหมด ultra low นะครับ เนี่ย ultra low ใช้งานมืดๆยังได้เลย นะฮะ ประมาณนี้นะ ผมก็เพิ่งเอามาใช้นะฮะ เพิ่งซื้อมานะครับ ประมาณนี้นะ นี่คือโหมด ultra low นะครับที่ 6 ลูเมนส์หรืออะไรนะครับ อันนี้เปิดได้ตั้งนานเนี่ย นะฮะ แล้วก็ต่อไปนะครับ เป็นโหมดไฟแดง นี่ไฟแดงแบบนี้นะครับ มีค่าเดียวนะรู้สึกว่าจะ 10 ลูเมนส์หรืออะไรก็ประมาณนี้นะครับ ก็พอมองเห็นในที่มืดนะ ใช้งานได้ดี ไม่แสบตาด้วย แล้วก็เป็นโหมดกระพริบแบบ beacon ของสีแดงนะครับ นะฮะกลับมา เป็นสีขาวต่อนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น SOS ของทางสีขาวเขานะครับ แบบนี้สั้น 3 ยาว 3 นะครับ ใช้ที่ 240 ลูเมน แล้วก็โหมด beacon ของสีขาวนะครับ ก็จะกระพริบเป็นช่วงให้เราเจอไฟฉายเรานะครับ ก็มีโหมดอยู่เท่านี้เลย ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ